แหนบอยุสายแหนบแหนบ
วันนี้เงินออกครับทุกคนครับ
ไม่มีข้อแม้ไม่มีขัดนะคะ
ไป ไม่เก็บหนี้แล้ว วันนี้เงินออกครับหลังจากห้อยงานมา แสนจะเหน็ดเหนื่อย บ่หู
นี่นี่เจอเจอก็ต้นน่ะสู
โอ้ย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 
จะมาให้ เล่นเล่นออกจากวงเนี่ย ย้ายเตเต้โต จะมาใส่ลายฉันยังไม่ได้บอกพี่ไม่ใช่ฉัน
วันนี้เราถือโอกาสพีโอพีโอผู้ต่อยประชุมครับพี่น้องครับ พีโอผู้ต่อยพีเค ก็เลยจ่ายค่าตัวไปด้วยนะครับ วันนี้จ่ายผู้หญิงก่อน
คันนิ่งมาก
เป็นแฟนพี่น้อง อันนี้เงินเราจะเป็นสองวีคออกครั้งหนึ่งนะครับ
บ้า กี่บาทพูดมาก่อน
พันห้า
ฮะ กี่บาทเร็ว
ใช่เดี๋ยวค่อยว่า ตอนนี้ลาดิ คนนี้คนนี้ยังไม่ได้นะครับ วันนี้เราเดินทางต่อที่ชัยภูมิ
ผู้ใด ผู้ใดสงสัยในเรื่องคาตัวเจ้าของนะเห็นคือตั้งอีตาลน่ะซื้อสมุดน้อย แล้วมันจดว่าเจ้าของตกฉากใดแน่ตกเตยล่ามือใดแน่ อีตาลมันโหลดเด้อมันเปะกระดอเรื่องเงินนี่ อีเหลียแล้วสิว่าเถียงบ่ได้เด็ด
เออแต่ลงฉากมามันโจทย์โหลดอยู่
แล้วเออ แล้วเขาสามารถเอามาเถียงได้เพราะว่าเขามีหลักฐานว่าฉันสามารถจดว่าฉันตกฉากไหนวันไหนวันที่เท่าไหร่
อืม
แมน
อันนี้จ่ายผู้หญิงก่อนนะครับ มันนี้รถบัสก็ได้เปิดทางพี่น้องครับ
เมย่าลูกนัดนี้มาต่อคิวลูก
ไม่มีวัน
ไม่มีวันนั้นค่ะ
กันกูว่าตายมันก็ตาย
มันมีอยู่สองอย่าง มันมีอยู่สองอย่าง
จักหน่อยก็ว่าแดนเซอร์แม่หญิงได้ค่าเลี้ยงทหารเบิดเดะนี่
มอบโลบอกปิดวง ปิดวง
เอาดูจะไปนอน
รางวัลพิเศษ
เปิดไม่เบอร์ บอละ
บักเมนบอกมึงตะกูล
เอาให้เร็ว เอาให้ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับผม มื้อนี้เราเดินทางต่อที่จังหวัดชัยภูมิครับ
โกดมาก เอาพี่เอากลับมา มึงมีเอากลับมา
เดี๋ยว